อะ
หลวงพ่อออกไม่หมดเมื่อวาน
อ๋อค่อยๆมัน
แล้วหนูก็เลยไปอ้อนแม่วันน่ะแล้วเมื่อวานเนี้ยรอแม่วันนานมากเลยสนทนาธรรมอะนานนานอุ้ยรอ
ก็เลยไปอ้อนแม่วัน แล้วเมื่อวานเนี่ยแม่วันอ่ะสนทนาธรรมนานมาก
เลยไม่ได้เคลียร์
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่วันคิดว่าหนูอยากรำอ่ะหนู
วิญญาณทั้งหลายเด็กน้อยวิญญาณพญานาคน้อย พญานาคใหญ่ทั้งหมดทั้งสิ้นเอาบุญของหลวงพ่อที่ได้สร้างมาทั้งหมดให้เป็นบุญของพวกเธอ บารมีที่ได้สะสมมาให้เป็นบุญของพวกเธอบำเพ็ญเพียรมาเป็นกุศลใหญ่ใดๆก็ตามให้ดวงวิญญาณพญานาคทุกดวงที่อยู่ในร่างนี้ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กให้ได้บุญได้กุศลแล้วให้ มีความสุขความสบายอิ่มหนำสำราญให้เป็นผู้มีสติปัญญาบุญบารมีได้เป็นผู้สว่างถวายออกจากร่างนี้ณการบัดนี้เถิด
สาธุ อุ้ยก็ไม่ทันละ <laughs> ไหวจัด เมื่อวานนี่หัวปุ๊กไปทีนึง
แล้วท้องหนูที่เขาเข้ามาวิญญาณอื่นๆอ๋อ
ไอ้มันก็ทยอยออกไปนั่นแหละ มันก็
เข้ามาเอาบุญเหรอหลวงพ่อเขาเข้ามาเอาบุญหรือว่าไง
ฮะ เมื่อมาขอบุญน่ะ
อ๋อ
น่าจะขอเอาบุญเพราะว่าทางพญานาคเด็กอ่ะเขานั่งบ่นอยู่ว่าตอนเป็นมีชีวิตไม่รู้จักทำบุญทีเนี่ยจะมาขอส่วนบุญกัน
เธอไปว่ามันเหรอ
ก็นั่งบ่นอยู่
พญานาคเล็กพญานาคน้อยอ่ะเขา
พญานาคน้อย
เหรอ
บ่นให้พวกวิญญาณที่เข้ามาเนี่ย
อ๋อ
มันไม่รู้มันก็ถือว่า ใครมีส่วนทำให้มันได้บุญมันก็จะไปเกาะเกี่ยวนั่นแหละมันก็มาเอาบุญนั่นแหละ
อืม
แล้วนี่เขามีประตูเปิดแล้วด้วย <laughs> มันก็สบายเลย
อ้าว แล้วทีนี้มันก็ต้องเข้าเข้าออกอยู่ตลอดแล้วคะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
หลวงพ่อมีอะไรกันไหมคะ
ไม่กันแล้วก็ เคยดูที่หลวงพ่อถามว่ามีคนเคยทักไหมว่าที่ต้องเป็นร่างทรงอะไรต่าง
อืม แล้วเนี่ยมัน
ๆนั่นเนี่ยมันก็จะไม่แค่นี้ก็เข้าออกออกเข้าออกเนี่ยถ้าเราบารมีเราถึงเราก็ควบคุมได้เนี่ย
ป่องอ่ะ
เรียบร้อยไปได้
อ้าวแล้วในท้องหนูอ่ะพ่อหลวงพ่อมีอะไรกันไหมอ่ะ
อะไรนะ
<laughs> ไอ้ผีที่อยู่ในท้องทำไงหลวงพ่อที่มันอยู่ในท้อง
ก็เข้ามาเคลียร์กันไปเดี๋ยวมันต้องอาศัยเธอช่วงเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยว
แล้วจะมีเวลาเคลียร์เหรอพ่อ
ยังต้องอยู่อีกหลายวันไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเหลืออีกประมาณ2
ไม่เป็นไร
อาทิตย์
ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนไอ้ปุ้ยนั่นแหละก็อยู่ไปทำไป
2 อาทิตย์ เปิดแต่นี่ต้องทำงานไหมเหรอทำงานปะ
อ๋อยังไม่ได้ทำค่ะ
ว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ก็คือตอนนี้ก็คือสวดให้ลูกอย่างเดียว
โอเคว่างอยู่ก็ทำไป
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าฮะ
ไอ้พวกนั้นมันก็คงรู้จักเธอนั่นแหละมันก็ขออาศัยเธอนั่นแหละ บุญ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเธอปฏิบัติไปแล้วมันก็จะดีขึ้น
อืม
ไม่มีอะไรมาก
อ
อย่าไปืวิตก
ม
แต่ถ้าช่วงเราปฏิบัติ
เข้าใจป่ะ
ถ้าช่วงเขาปฏิบัติเนี่ยถ้าเข้ามาก็ให้บุญเข้าไปได้เลยใช่ไหมหลวงพ่อ
ให้ไปเลย
อ๋อให้ได้เลย
ให้ได้เลยที่เราปฏิบัตินั่งสมาธิกำลังนิ่งอยู่แล้วเขาเรารู้ว่ามันมีมาเราก็ให้เขาเลยว่าอันเนี้ยเอากุศลผลบุญไปแล้วก็ออกไปอย่ามายุ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ให้ได้เลย
อืมอืมแต่ว่าแค่แบบตอนกวดนั้นก็จะ
มีอะไรอีก
อยากได้มีอะไรป้องกันไหมอ่ะได้ได้
ภูเวศ
ป้องกันมันก็เข้าได้อยู่ดีแหละตอนนี้ เพราะมันก็ไม่ได้เป็น
ของปู่ก็บอกเออเข้ามาเลยลูก <laughs> มาเอาบุญ
เพราะมันก็ไม่ได้เป็นผี พวกเล่ร่อนพเนจรมันก็เป็นพวกพญานาคที่เกี่ยวข้องกับพวกเธอนั่นแหละ
เขามาบุญเออ
อืม หนูนึกว่าเอาเป็นแบบวิญญาณที่มาแต่ละคนมาเข้าหนูหรือเปล่า
เปล่าเปล่า
ไม่ใช่วิญญาณเลวร้ายก็เป็นพว
อ๋อ
ขอสบุญ
กแบบ พวกวิญญาณทั่วไปเกี่ยวข้องกับพญานาคเขาก็ ลูกหลานพญานาคเขาก็มามึงก็ไปเข้าไปขอมันสักกันมึงก็เข้าไป
พญานาคน้อยถึงบ่นให้ครับว่าตอนมีชีวิตไม่ยอมทำอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาบ่นเมื่อวานบ่นเยอะเลย บ่นเยอะมากๆแล้วก็บ่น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 ว่ารอแม่วันนานมาก
นั่นแหละดีละ
เมื่อวานสนทนาธรรมร่วมชั่วโมงใช่
<laughs> ชั่วโมงกว่าอยู่แล้วเวลาแม่นันแม่วันทำสนทนา
เธอมันก็ สายบุญอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ทำบ้างค่ะ
ทำบ้าง
แต่ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยสวดมนต์
เธออยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
ไปกองถ่ายกันนั่งสมาธิบ้าง
อืมแต่ว่าจะไม่ไปละหางานประจำมั่นคงดีกว่า
เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ช่วยเหลือ ชาวพญานาคไปก่อน
อืม
อย่าไปวิตกกังวลอะไรนักหนา
อ๋อหนูนึกว่ามันจะเป็นสิ่งไม่ดีจะมากัดกินกระเพาะหนู
มันไม่กินหรอกมันก็ดิ้นไปดิ้นมาเฉยๆเธอปวดได้ป่ะล่ะ
อ๋อ อ๋อมันก็รู้สึกเหมือนเราตั้งครรภ์อะมันดิ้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 น
เหมือนเราตั้งกัน
ตั้งครรภ์
อ่าแล้วเขาก็ดิ้นอยู่ในท้อง
นี่ ไม่เป็นไรหรอกใหม่ๆเดี๋ยวก็ชินเอง
เออนึกว่าแบบว่าเห็นไหมหลวงพ่อเคยพูดไงว่าถ้าเป็นวิญญาณมันจะกัดกินตรงนั้นกัดกินตรงนี้นะคะ
กินยานกัดกินหนอคนข้างนอกที่มันไม่ได้บำเพ็ญเพียร
อ๋อ อืมอันนี้เป็นเครือญาติพญานาค
ถ้าบำเพ็ญเพียรเนี่ยมันไม่หรอกมันมาเอาบุญ
ก็เคยทำบุญทำอะไรกันมานั่นเนี่ย ก็เคยรู้จักกันมานั่นเนี่ยเลยเข้ามาได้
อืม
ถ้าเป็นผีเนี่ยมาอยู่อย่างนี้มันก็ดิ้นแล้ว
อืม
อันนี้มันไม่ได้เป็นผีมัน
หลวงพ่อแม่ปู่เวทอ่ะ
อย่า
มันก็ค่อยๆทยอยมาทยอยไป
พญานาคน้อยอยากได้ปูเวศ
ไม่ ปู่เข้ามาคุยกับแม่ด้วยนะ
<laughs> แบมือ
ไอ้ปู่มาแล้ว
ตามนี้ บาย
สาธุค่ะ
เดี๋ยวก็ชินเองไปไปมามาไปไปมามา
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ลาศีลกลับบ้านมาถวายปัจจัยช่วยสร้าง
อะไรนะ
<laughs> ลาศีลจะกลับบ้านมาถวายปัจจัยช่วยสร้างครับ
สาธุโมทนาด้วย นี่ปฏิบัติครบแล้วเหรอ
ครบแล้วค่ะ
เอาโมทนาด้วย เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น
ค่ะ
สาธุสาธุ สุขดีนะมั่งคั่งร่ำรวยแข็งแรงมีบุญมีบารมีพ้นทุกข์บรรลุธรรม ไปได้
เอาอะไร
อ๋อปูไป
<laughs> ขอปู่
อะไรนะ บุเวศเหรอ กูก็จะหมดแล้วยังวะอ้าวยี่
หลวงพ่อคะลูกอยากถามเวลาลูกนั่งปฏิบัติ ทุกวันจะมีแบบเหมือนหลวงพ่อพนม
นั่งปฏิบัติแล้วเป็นไงนะ
จะมีเหมือนแบบ
คล้ายๆน้ำลงมาใส่
คล้ายๆนะใช่เป็นแต่พอมาโดนตัวเรามันจะเย็นๆแล้วก็
อะไรมาโดน
เวลานั่งสมาธิปฏิบัติครับมันจะเหมือนอะไรลงมาเหมือนน้ำมนต์เหมือนอะไรลงมาถูกตัวเรามันจะเย็นๆครับ
ทั้งสวด
ก็ดีไง
ทั้งสวดมนต์ทั้ง
เทวดาประทานพรประทาน
ทุกวัน
น้ำทิพย์
น้ำมนต์
อ๋อเหรอคะ
น้ำทิพย์น้ำทิพย์
เขาก็จะมาพรมน้ำมนต์ให้เราให้ชีวิตดีขึ้น
อันนี้กรณีคนที่ปฏิบัติเคร่งปฏิบัติก็จะให้ใช่ไหมครับ
ใช่คนทำดี
ทุกวันค่ะ
แต่ถ้าคนปฏิบัติไม่ค่อยดีก็ <laughs> ไปไหนก็ไป
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีแต่ถ้าเข้าห้อง
นั่นใช่ใช่เพราะอยู่ข้างในเทวดาเยอะ
ถึงเวลาปฏิบัติก็ตั้งใจปฏิบัติก็จบแล้วแค่นั้นน่ะ
อ๋อค่ะ
ดีแล้วโมทนาด้วยเดี๋ยวก็ดีขึ้นชีวิตตามนี้
อ๋อรู้
ขอยาหอม
มีปัญหาอะไรลูกเอ้ย
ขอยาหอมครับหลวงพ่อ ขอยาหน่อยครับ